เรื่อง แผนสังหาร สมเด็จกรมพระราชวังบวร ต้นแผ่นดินรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร คือราชธานีของสยามประเทศ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงสร้างพระบรมมหาราชวัง ณ ฝั่งฟากตะวันออก ของแม่น้ำเจ้าพระยา สมเด็จกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถราชอนุชา ได้ทรงสร้างพระราชวังหน้าขึ้น เป็นพระราชวัง ที่ประทับอยู่ทางด้านเหนือ ของพระบรมมหาราชวัง ครั้นถึงเดือนห้าปีเถาะ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก มีอ้ายบัณฑิตสองคน มาจากเมืองนครนายก อวดอ้างว่า ตนสำเร็จวิชาวิเศษ คงกระพันชาตรี สามารถล่องหนหายตัวได้ มาอาศัยอยู่กับพระยาอภัยรณฤทธิ์ ขุนนางในสังกัด สมเด็จกรมพระราชวังบวร และเกลี้ยกล่อม ให้พระยาอภัยรณฤทธิ์ พิษการกำเริบ ถึงขั้นจะก่อกบฏยึดอำนาจ โดยยกประโยชน์ ลาภยศนานาประการมาลวงล่อ จนพลอยเคลิบเคลิ้มตามไปด้วย เป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ที่อ้ายบัณฑิตแค่สองคน สามารถโน้มน้าว ให้ขุนนางชั้นพระยา เชื่อถือในคำพูด ถึงกับกล้าคิดก่อการใหญ่ถึงเพียงนี้ ทั้งทั้งที่รู้ว่า หากผิดพลาดไม่สำเร็จ จะต้องถูกลงพระราชอาญา ถึงขั้นหัวขาดทั้งโคตร และอ้ายบัณฑิตยังบังอาจ ให้คำมั่นสัญญาอีกว่า หากกระทำการสำเร็จ มันได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน จะยกย่อง ให้เอี้ยง บุตรีพระยาอภัยรณฤทธิ์ ขึ้นเป็นพระอัครมเหสี เอี้ยงสาวผู้นี้ เป็นนายวิเศษปากบาท ในพระราชวังหน้า เวลาเช้าทุกวัน สมเด็จกรมพระราชวังบวร จะเสด็จลงมาทรงบาตร เวลาหนึ่งโมงเช้าเป็นนิจ เนื่องจากทรงพระราชดำริว่า พระสงฆ์รับบิณฑบาตตามบ้านราษฎรไม่ต้องคอยท่า รับบิณฑบาตแล้วก็กลับวัดได้เลย แต่เวลาพระสงฆ์ไปรับบิณฑบาตที่วังเจ้าหรือบ้านผู้มีบรรดาศักดิ์สูง ต้องเสียเวลารอคอย แทนที่จะได้บุญ กลับจะได้บาป เพราะสร้างความลำบากแก่พระสงฆ์ ฉะนั้นจึงโปรดเกล้าให้ตั้งพระราชกำหนดใหม่ว่า ในพระราชวังบวร ให้เจ้าพนักงาน เตรียมข้าวทรงบาตรมาตั้งที่ และให้สังฆการี นิมนต์พระสงฆ์มารับ ให้พร้อมทันเวลาจะเสด็จทรงบาตร ณ เวลาเช้าโมงหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ เวลาย่ำรุ่ง ประตูดินพระราชวังบวร จึงต้องเปิด เพื่อให้พวกวิเศษปากบาตร มาจัดเตรียมข้าวทรงบาตรตั้งไว้ เพื่อคอยให้เสด็จลงมาทรงบาตร ตามเวลาดังกล่าว อ้ายบัณฑิตทั้งสอง และขุนนาง ที่รวมหัวกัน จะลอบปลงพระชน สมเด็จกรมพระราชวังบวร จึงถือเอากำหนดเวลา ที่เสด็จลงมาทรงบาตร เป็นเวลาทำการใหญ่ ด้วยความร่วมมือของเอี้ยง สาวนายวิเศษปากบาท ได้ลักลอบนำอ้ายบัณฑิต เข้าไปหลบซ่อน ณ ที่พักของตน ในพระราชวังหน้า เพื่อรอเวลาย่ำรุ่ง ก่อนลงมือปฏิบัติการ ครั้นถึงวันศุกร์ เดือนห้าแรมสองค่ำ คือวันที่ สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบหก เวลาย่ำรุ่ง เอี้ยงนายวิเศษปากบาท ให้อ้ายบัณฑิต นุ่งห่มแต่งกาย ปลอมเป็นหญิง โดยซ่อนดาบไว้ในผ้าห่ม แล้วให้เดินปนเปมากับตน และพวกผู้หญิงขนข้าวทรงบาตร มาตั้งเตรียมไว้ที่ประตูดิน ส่วนอ้ายบัณฑิตสองคน หลบเลี่ยงออกจากกลุ่ม ไปซุ่มคอยที อยู่ที่สองด้าน ข้างพระทวารพระราชมณเฑียร ซึ่งเป็นพระทวารมุข ทางที่จะเสด็จลงมาทรงบาตร เพื่อคอยลอบทำร้าย สมเด็จกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถราชอนุชา แต่วันนั้น เสมือนเทพพยดา ดลพระทัย สมเด็จกรมพระราชวังบวร ให้มีพระราชดำริ จะลงมาเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระบรมมหาราชวัง จึงทรงเว้นการทรงบาตร และเสด็จออกทางพระทวารหน้า เสด็จไปยังพระราชวังหลวง ก่อนเวลาลงทรงบาตร ส่วนอ้ายบัณฑิตสองคน ซึ่งตอนนี้เรื่องผ้านุ่งห่มแปลงตัวเป็นหญิงทิ้งไปแล้ว เพราะรุ่มร่ามเกะกะ ทำให้ไม่คล่องแคล่วว่องไว ในการใช้ดาบถนัดมือ ก็คอยให้สมเด็จกรมพระราชวังบวร เสด็จออกมา ปรากฏพระวรกาย มันจะได้ปลงพระชนเสีย แต่คอยแล้วคอยเล่า ประตูพระทวารก็ไม่เปิดเสียที เวลาย่ำรุ่ง ซึ่งมืดมัวสลัวราง เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นหน้าตาชัดเจน อ้ายบัณฑิตทั้งสอง จะหลบไปไหนก็หลบไม่ได้ ด้วยเกรงว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวร ไม่รู้จะเสด็จออกมาเมื่อไหร่ พอดีนางพนักงานเฝ้า เดินมาเห็นผู้ชายสองคน ถือดาบอยู่ตรงพระทวารบน จึงส่งเสียงร้องอื้ออึงขึ้น อ้ายบัณฑิต ซึ่งยังเอาผ้าห่มคลุมศีรษะไว้ ก็สลัดผ้าห่มออก แล้ววิ่งลงมาไล่ฟันนางพนักงาน หมายฆ่าปิดปาก แต่นางนั้นวิ่งได้เร็วนัก จึงรอดคมดาบไปได้อย่างหวุดหวิด ขณะนั้น ขุนหมื่นกรมวังคนหนึ่ง คุมไพร่มาก่อถนนในพระราชวัง เห็นมีคนไล่ฟันนางพนักงานเฝ้า ตามมาติดติด ก็โดดเข้าขวางกั้น อ้ายบัณฑิต จึงฟันด้วยดาบ ถึงกับคอขาดหัวกลิ้งกระเด็น คราวนี้ก็เกิดโกลาหลอลหม่าน จากโขลนและพนักงานฝ่ายใน ต่างวิ่งวุ่น เจ้าจอมหม่อมห้าม ร้องบอกต่อต่อกันอื้ออึง สั่งให้ข้าราชการข้างหน้า มาล้อมจับคนร้าย และให้บางคน เร่งไปแจ้งยังพระราชวังหลวง อ้ายบัณฑิตทั้งสอง ไม่รู้จะหนีไปทางไหน เมื่อข้าราชการในพระราชวัง พากันมาล้อมไว้ ใช้ไม้พลองรุมตีไม่เลือกที่ ใครคว้าก้อนอิฐก้อนหินได้ ก็ขว้างเข้าใส่ อ้ายบัณฑิต ใช้ดาบฟันสเปะสปะ เพราะถูกกลุ่มรุมทุกทิศทุกทาง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระอนุชาธิราช ทรงทราบเรื่อง จึงมีรับสั่งให้พระตำรวจวังหลวง และวังหน้า ไปจับกุมตัวคนร้ายทันที อ้ายบัณฑิตสองคน ถูกรุมตีจนหมอบฟุบคาที่ ก็ถูกกุมตัวพันธนาการไว้ แล้วถูกสอบสวนเคี่ยนถาม ได้ความขยายอีกว่า มีผู้สมรู้ร่วมคิดหลายคน เช่นพระยาอภัยรณฤทธิ์กับภรรยา สาวเอี้ยง สาวจุ้ยบุตรสาว เกตบุตรชาย พวกหญิงวิเศษปากบาท ทั้งนายไพร่ และขุนนางข้าราชการวังหลวง และวังหน้าอีกหลายคน ครั้นสิ้นกระบวนความสอบสวน และฝ่ายจำเลยรับเป็นสัตย์ ว่ากระทำผิดคิดร้ายจริง สมเด็จกรมพระราชวังบวร จึงมีดำรัสให้นำตัวไปประหารชีวิตทั้งหมด แผนสังหารเพื่อยึดอำนาจ ที่ค่อนข้างโง่เขลาเบาปัญญา ก็มีเพียงเท่านี้ ชานนท เรียบเรียง